ความรู้เดิมหาเงินได้เท่าเดิม เก็ตไหม ความรู้เดิมหาเงินได้เท่าเดิม ตอนนี้คุณรายได้เท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่ความรู้คุณมี ถ้าคุณยังมีชุดความรู้เดิม มันหาเงินได้เท่าเดิม มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าคุณมีความรู้เดิมแล้วคุณจะไปได้หนึ่งแสนบาทต่อเดือน มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าตอนนี้คุณรายได้ แปดพัน บาท ต่อเดือน คุณต้องเปลี่ยนชุดความรู้ใหม่ คุณต้องเติมทักษะที่จำเป็นเข้าไปในหัว เพื่อที่คุณจะได้มีรายได้หลักหมื่นหลักแสนเพิ่มขึ้น คนส่วนใหญ่ไปโฟกัสที่อ๋อฉันมีเงินฉันถึงจะทำธุรกิจได้มันไม่จริง คุณมีเงินแต่ความรู้เดิมเงินก็หมด คุณสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นได้เท่าไหร่ก็ได้ ถ้าชุดความรู้ในหัวมันใหม่